บทความดีๆ ข้อคิดดีๆ กาน้ำสอนใจ ฟังทีไรใจสงบเมื่อนั้น ที่บ้านแห่งหนึ่งนั้นได้มีกาน้ำชาสูงค่า เป็นกาที่ปั้นมาจากดินชนิดพิเศษของประเทศจีน และเจ้าของนั้นได้วางไว้ที่หัวเตียงแบบทะนุถนอม และมีอยู่คืนหนึ่ง ด้วยความที่ไม่ระมัดระวัง มือของเขาไปปัดโดนฝากาน้ำชากระเด็นตกสู่พื้น เขาทั้งโกรธ ทั้งเจ็บใจ เมื่อคิดว่าทำฝาแตก แล้วจะเก็บกาไว้ดูเล่นทำไมกันล่ะ คิดได้อย่างนั้น เลยหยิบกาน้ำชาขว้างออกไปนอกหน้าต่าง เช้าตื่นมาลงจากเตียง เห็นฝากาน้ำชาได้หล่นอยู่บนรองเท้านุ่นข้างเตียง และไม่ได้มีอะไรแตกเสียหายแต่อย่างใด แต่กาน้ำชานั้นก็ขว้างทิ้งไปแล้วไง ยิ่งเจ็บใจไปกันใหญ่ เลยกระทืบฝาจนแตกละเอียด พอสายๆก็ได้เดินออกไปนอกบ้าน ปรากฏว่ากาน้ำชาที่ขว้างออกไปเมื่อคืนนั้น ยังคาอยู่บนต้นไม้ ไม่มีอะไรบุบสลายแม้แต่น้อยเลย เรื่องนี้จึงได้ให้ข้อคิดสอนใจว่า กับเรื่องบางเรื่องนั้น รอคอยบ้าง ตรองดูสักพัก รอดูสักหน่อย เพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น ที่เราคิด ที่เราเข้าใจก็ได้ ความวู่วาม ความใจร้อนนั้นก็เหมือนปีศาจร้าย ฝึกให้ใจตัวเองเย็นไว้หน่อย เพราะนั่นคือวิถีของคนฉลาด จิตที่สงบเป็นจิตที่มีกำลังมาก จิตที่คิดมากทำให้หมดกำลังกาย จิตที่วุ่นวายนำทุกข์มาให้ จิตที่ปล่อยวางได้คือสุขที่แท้จริง ขอบคุณบทความดีๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ